ยิงผมนะมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
มึงก็ขึ้นมาแพ็คหน้าเดี๋ยวรอแพ้เหมือนพวกมันเดี๋ยวมึงเห็นว่ามันแพ็คมากันหมดเลย
คือไม่ได้ถ้าเราถอยโดนนะ
ไอ้กักตรงนี้นะกักขวามือนะกักขวามือ
ขวาหลังนะฝั่งนั้นในเสียงหลังบ้านนะขวาหลัง
กูบอกนะไหว
รอรับรอรับนะรอรับ
ไม่รอไม่มึงรวมกันไม่มึงต้องรวมกันเป็นแพ็คมึงต้องแพ็คเหมือนมันเห็นปะ
แพ็คไว้ดิแพ็คไว้
หลังบ้านมันมีคนเดียวหลังบ้านมันมีคนเดียว
มึงอย่ากลัวแพ็คไว้แพ็คไว้ขึ้นมา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเหี้ยอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลย
อันปืนเขาดัน
มาเข้านะมาเข้านะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าดิเข้าดิเข้าดิ
ซ้ายขวา
ตาย
มาไว้เหมือนเดิมเพื่อน
มึงชุบควยอะไร
กลางหน่อย
ควยอะไรต่อควยอะไรมึงอะไร
ไป
เอามาดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิเอามาดิมันตายมันตายมันตายเยอะมันตายเยอะนะมันตายเยอะเอาศพมันไปด้วยฆ่าได้ศพไปดิ
ได้ไหวแล้วไหวแล้วคือแล้ว
ไหว
เฮ้ยมึงยิงให้กูหน่อยกูยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อย
พี่
มึงเอ้ยมันเอาศพไปเฮ้ยเอามาดิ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 
แก๊งยังกากเลย
ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลาง
ชูเพื่อนชูเพื่อนเยอะ
เฮ้ยกูตาย
เล่นตรงกลาง เล่นแค่ตรงกลางเล่นแค่ตรงกลาง ปิดหน่อยปิดหน่อยสวยสวยเอาศพมาเอาศพมาเอาศพมาสวยสวยไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว
ดึงศพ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 เลยดึงศพเลยดึงศพ
หัวเขียวซ้ายหัวเขียว
มาเยอะขวาฉีกมาเยอะ
แก้โซนหน่อย
ขวาฉีกมาเยอะขวาฉีกมาเยอะ
ยิงปืนยิงปืนซ้าย
คุยเลยไอ้สัตว์ไอ้โง่ไอ้เหี้ย
หลังบ้านเขาถึงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันยิงกูเก็บปืนแก้ให้หน่อยปืนแก้ให้หน่อยปืนมันทางขวา
มันถึงบ้าน
เอาศพต่อไป
มาถึง
เอาศพต่อไปดิยัด
ปืนขวาไปไหนอ่ะ
คุยอะไร
ปืนหายเว้ย
คุยอะไรไอ้สัตว์
ปิดให้อยู่ปิดให้อยู่
คุยอะไรไอ้เหี้ย
อะไรบ้า
คุยอะไรไอ้สัตว์
ชีวิตตีเลย
เป็นคุยอะไรไอ้สัตว์
ตายกระจอก
เฮ้ยเหี้ยยักษ์เอาดิ
กาชิบหายเหี้ยกูตีพังอ่ะ
โอ้โดนลือไอ้สัตว์ตอนแรกไหวยัดแม่ หลังบ้านแม่งไม่กันไอ้สัตว์
ช็อตแต่โอชาบูทำไมมึงไม่กันเพื่อนอ่ะเมื่อกี้มันมีเพื่อนตัว
หลังบ้านไม่บอกก็บอกแล้วมันวิ่งมา3-4 ตัวมันได้หมดเลย
ขอเล่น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 พี่บ้าไปร้านอื่นพี่บ้าขอเล่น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 
ปืนมันเห็นปะปืนมันเล่นซ้ายขวาผมบอกแล้วปืนเห็นปะมันเล่นอิสระเลยมันเดินยิงเลย มันไม่มาหลบหลังรถเหมือนเราแผนแม่งแปลก ปืนส่วนใหญ่ปืนอาจจะวัดปืนครับ ปืนเขาวัดปืนแล้วเขาไว้ใจตรงกลางเล่น
ไอ้เควิน
ขึ้นมาเลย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 ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่มึงเล่นได้มึงเล่นได้กลับมาเล่นตรงกลางได้ไว้ใจปืนยิงไกลปืนยิงไกลเฮ้ยขึ้นมาเป็นแพ็คดิไอ้เหี้ยเห็นป่ะเขามาเป็นแพ็คไม่งั้นเพื่อนโดน
พี่
โอ้ยเหี้ยเจ๊
โอ้กูตายกูไอ้
มาดิกลับมาดิกลับมาดิกลับมา
ได้ชีวิตเดียว ไม่ชุบกูอ่ะอ๋อเพื่อนไม่ชุบอ่ะ
มันตายเยอะเขาเล่นกับควายเอ๋ยปัญญาอ่อน
เฮ้ยไหนนะไม่ชุบกูเว้ย กูนอนตายตั้งนานละไม่ชุบไม่ชุบ เฮ้ย
ดึงศพมาดึงศพมาชุบดึงศพมา ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนเอ็นบีชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนไหวไหวชุบเพื่อนชุบเพื่อนฟังกูไหวแล้วมีเสียงกูอยู่มึงยังไม่แพ้ชุบเพื่อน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 
ด้วยเอาเพื่อนด้วยตรงกลางอ่ะ
ไม่มันเพื่อนโดนทะลุ
ไก่มาใส่
มึงต้องแก้
มาใส่ไก่มาใส่
กูนะเฮ้ย
มาใส่ให้เกส
ทำอะไรมึงทำอะไรมึงไอ้สัตว์มึงหลุดมามึงก็ตายดิ มึงหลุดมางี้มึงก็ตายดิ
เอาเอ้ย
โอ้กูตายได้ไงวะ
ไอ้สัตว์ตอสมึงกากไหมไอ้เหี้ย
โอ้ฟรีชิบหายไฟนี้ จักโดนหีโดนแตกอะไรนะผมรำคาญเนี่ย เซ็งตั้งแต่แม่งคุยกันในแชทไล่เย็ดแม่คนเราไม่พร้อมใช่ป่ะ เอาคนนู้นคนนี้มาแทนไอ้เหี้ย น่ารำคาญไอ้เหี้ยหงุดหงิด
ไหวกูขอดึงศพไวๆได้ป่ะเมื่อกี้กูฆ่าได้กูดึงศพกลับมาตลอดเลยแต่ศพไม่มีเลยขอดึงศพไวๆนะเพื่อนไหว
ปืนมันยิงป่ะปืนมันกล้ายิงเลยมันโนสนโนแคร์เลย
ใส่
มันเดี๋ยวใครดูมันจะวิ่งมาใครดูนะมันจะวิ่งมาเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวขึ้นมาเพื่อนขึ้นมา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 
กลางหนึ่งแล้วก็ปืนหลัง
ดีดันกันไปดีคนอื่นอ่ะ
มึงฟังกูอย่ากลัวมันอย่ากลัวมันอย่ากลัวมันไหวไหว
โซนมึงดึงเลยนะ
เอามาดูปืนมันนะปืนมันออกมาเล่นดิทางซ้ายอ่ะใครดูนะเห็นป่ะปืนมันออกมาเล่นเลย ปืนมันไม่มีอยู่หลังรถเลยนะ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยใส่มาเยอะใส่มาเยอะใส่มาเยอะ
ดึง
เอาศพมามันตายเยอะเอาศพมาไอ้มีเอาศพมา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 
เพื่อนตรง
กูอะไรอ่ะสัตว์
ดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนมันตายกลางไฟอุ้มศพมาอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่าอุ้มศพมาอุ้มศพมาอุ้มศพมาศพมันเยอะศพมันเยอะศพมันเยอะอุ้มศพมา
มันจะหมดแล้วเห็นป่ะมันเล่นทะลุเลย
เฮ้ยศพที่บ้านศพที่บ้านมีศพเดียวศพที่บ้านมีศพเดียว
ปืนล้มคันนึงนะไอ้นิกไอ้หลังอพาร์ต
มันชุบโคตรเร็วอ่ะพวกมันอ่ะ
อยู่ต่อไป
เฮ้ยศพมันไปด้วยดิมึงเห็นปะเนี่ยศพมันเนี่ยโอช้าโอช้าศพมันไปก่อนโอ้มันลีอีกแล้ว
นิ่งหลังเอา
ให้ ผมโดน
ศพที่บ้าน
ศพมันไปดิ
มีน้อยศพที่บ้านมีสองศพเองต้องทะลุปะ
เฮ้ยปืนมันอยู่ A B A 4 B อ่ะปืนมันอยู่ 4 B มึงเห็นปะล่ะ
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
แก้ให้หน่อย
กำลังจะยิงอยู่
เฮ้ยปืนเราไม่สู้มัน
ปืนขวามาถึงนะไอ้นิกปืนขวายิงมึงฟรีนะไอ้นิกกูบอกก่อน
ก่อนได้ปะไอ้โซนเห็นกูปะใครวะ
เฮ้ยปืนไปเล่นหน่อยปืนไปเล่นหน่อยไม่ต้องมาปืนใครอ่ะไอ้เหี้ยใครเล่นปืนอ่ะมึงไปเล่นเลย
ล้มปืนล้มปืนขวาล้มปืนขวาล้มหลัง 4B
มึงกล้าเล่นหน่อยมึงกล้าเล่นหน่อยไอ้เหี้ย ว่ามันกระจายเป็นสองไฟปืนมันเล่นซ้ายเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปืนล้มปืนล้มปืนมันยังล้มอยู่
มันชุบเล่า
ถึงบ้าน
ไฟมาแก้ให้กูไอ้เหี้ยเอ้ยมากลางไฟมาแก้ให้กูเนี่ย ไอ้นิกอยู่ปะ
ตามเพื่อนมึงเสือกอีกเสือกอีก
บ้านเราเหมือนเดิม
ศพเพื่อนกูไปไหนสัส ทำอะไรยืนมองหน้าอ๋อยืนมองหน้าไอ้สัตว์ให้มึงยืนมองหน้ากู
มีแต่พวกไอ้ควาย หวยเลยก็กากไอ้เหี้ย ไม่หาคนดีๆเข้าแกงไว้สัตว์เงาพวก
จริง
พวก
พวกวาสนาปลาตายฟรีไอ้เหี้ยเอาพวกวาสนามาตายฟรีไอ้ควาย
หวยเอาแต่ควายเข้ามาในแก๊งไอ้เหี้ย
มึงฟังกูนะพวกมึงทุกตัวมึงไม่ต้องด่ากันนะว่าคนนั้นกากคน
มึงฟังกูนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกวาสนาก็โดนออกแล้วควายแพ้บ่อยเกินไอ้กระจอกไอ้เหี้ย วาสนาใต้ตีนกูตลอดไอ้สัตว์ยังไม่เคยชนะกูเลยตั้งแต่เล่นมาไอ้ควายไอ้เหี้ย กระจอกยังมีแต่เด็กน้อยไอ้สัตว์กระจอกไอ้ควายมีแต่กากไอ้เหี้ยพวกกากไอ้สัตว์โดนออกแน่ไอ้เหี้ยโดนออกแน่ไอ้สัตว์
ที่กูคุย
เด็กไม่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ไปไว้ตรงกลางหลัง
ไม่มันไม่ชนะปืนเขาหรอกปืนเขากล้าเล่นแต่ปืนมึงแบบ มึงมันคมจริงเว้ยแต่ว่า มึงยิงแบบยังไงไม่รู้อะ อย่างกูว่าไอเด็กบอสอะเวลาแบบเพื่อนโดนเอาไปแบบมันยิงให้เลยอะ แล้วเพื่อนแม่งก็ไว้ใจอะปืนยิงมันก็วิ่งไปเอาเพื่อนก่อนอะ ล้อแพ้ล้อแพ้
นะอย่าด่านะเจ็ดของ
เอาศพมันด่วนเอาศพมันก่อนเอาศพมันก่อนปืนคอยยิงตอนเอาศพมันมานะเฮ้ยมึงฟังกูแป๊บนึงดิเวลาเพื่อนเอาศพมามึงปืนมึงยิงให้ด้วยนะออกซ้ายออกซ้ายเล่นซ้ายเล่นซ้ายก็เล่นเลยชนเลย
หลังมันดิ
มันผม
คุยเลยสัตว์
ชงคุยเลยมึง
นี่อ้อมขวามานี่
ชงคุยเลยมึงไอ้สัตว์
ไม่ได้เพื่อนหน่อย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 
เย็น
กูวิ่งหาเพื่อนอย่างเดียวอะ
กระตุกมาหลังเลยนะ
บ้านเรา
24 24 24
คุยอะไรสัตว์เป็นคุยอะไรสัตว์
ขวาโดนยิงอ่ะ
คุยอะไรสัตว์
เล่นให้ได้ปืน
คุยอะไรสัตว์
เฮ้ยพี่ตามมาปืน
คุยอะไรสัตว์
ลองนะ
ผมเอาให้ผมเอาปืนให้ผมเอาปืนให้
มันมาขวามันมาขวาเห็นป่ะมันมาเอาเพื่อนมันอะ
ปืนบ้านแล้วนะ
ยิงให้หน่อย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 
ไม่ตายหรอก
ช่วยเพื่อน
คุยอะไรสัตว์
ไม่ตายพี่บอกเลย
คุยอะไรสัตว์โอ้ยคุย
ขยะ
โอ้กูตายเอากูดิเออชุบเอาแล้วชุบ
จะว่าเล่นทำไมวะ
กูไม่ได้กูมีชีวิตเดียว ใช่ปะ
ตีเพื่อนทำไม
ตีเพื่อนทำไมชุบเพื่อนดีกว่ากูบอกให้ไปชุบเพื่อนดีกว่าถ้าจะปิดกูชุบเพื่อนดีกว่าที่ควาย
มันแม่งดันมาเล่นบ้านเลยเห็นเล่นง่ายหมดเลยเว้ย
ฮัลโหลชุบเพื่อนกันนะ
ไหนเพื่อนไหนไอ้
กระจอกเหี้ย
ไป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 
ล้มอีกล้มอีก
ห้าศพห้าศพ
ไปไปค่อยๆเล่นเล่น
ต้องมีดันไปเอาเพื่อน
เข้ามาเข้ามา
ปืนมันเดินเล่นเลยเห็นปะ
ต้องศพเป็นไงมั่งขอเรียกศพหน่อย
ไอ้กัปตันมัน
ยิงไปเอาเพื่อนเฮ้ยยิงให้กูก็ตรงกลางหน่อยกูจะไปเอาเพื่อน
ปืนใส่ดันมาแล้วไอ้เหี้ยปืนมันลุกไอ้จุกมันได้บอก
เยอะสุดเยอะ
คนหายเยอะนะ
เย็นค่อยเล่น
ปืนซ้ายอยู่นะ
ปืนดันอยู่แล้วเรานะ
ปืนซ้ายอยู่นะ
กันบ้านหน่อยกันบ้านหน่อยไอ้โซนมึงดึงนะ
พี่ครับ
มาโอ้ส่งมา
ปืนใส่มาดูปืนใส่หน่อย
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
กลับไปบ้านเรานะนิก
เรียกปืนคนนึง
ไอ้ภูมิล้ม
ยิงให้หน่อย
ภูมิล้ม
ปิดหน่อยปิดหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อย
มึงซ้ำให้กูดิเอ้ยซ้ำดิ
เฮ้ยปืนมา
โอชาได้ไหม
กูไม่ได้ลุกเลย
ล้มล้ม
ปืนล้มปืนเขาล้มปืนเขาล้มปืนเขาล้ม
มัน
กันบ้านหน่อยดิกันบ้านหน่อย
เดี๋ยวซ้ำให้
มาจุ่มบ้าน
เอาดิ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 
ตรง TTB นะฝากกันหน่อย
มาจุ่มบ้านดิมาจุ่มบ้าน
คุยอะไรสัตว์กันให้มาดิ
เฮ้ยตรงนี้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 
ได้นะ
คุยอะไรสัตว์โง่ไอ้เหี้ย
ใกล้เนี่ยมึงตามไปดิเอาศพมาไว้
หมดดีกาก
โดนว่ะ
ดึงศพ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 ไปดึงศพไป
ล้มหลังอุรุตมาซ้ำหน่อยปืนล้มหลังอุรุต
โดนไล่เนี่ย
บโซนโดนซ้ำบโซนโดนซ้ำโอ้โห
เนี่ยพี่ยิงให้หน่อยยิง
เป็นคุย
ล้อ
มาหลังบ้านเนี่ย
บ้านจะแตกบ้านจะแตกเฮ้ยมาช่วยกันดิ
ไปช่วยไป
คุยเลยสัตว์
แตกนะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
คุยเลยสัตว์
มันต้องแลกว่ะ
คุยเลย
ตัวกากเลยน้องชายมันไม่มี
แลกแล้วพี่มันต้องแลกแล้ว
เอองั้นแรกเลยงั้นแรกเลยถ้ามันแตก
แลกไปเลย
โอ้กูตาย
โง่หายเหี้ย
พานแตกตลอดเลย มากูตายเอา
เรื่องนี้อากาศชิบหายเลย แต่ละตัว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพวกวาสนาขยะรีไซเคิลนี่เหี้ยจะเอากลับมาตอนไหนก็ได้ไอ้เหี้ยเหมือนพวกขวดพลาสติกไอ้เหี้ยเหมือนพวกขวดพลาสติกขยะ
ไก่แน่เด็กไก่แน่เด็กไก่ดอกเพื่อนกอบจนครัวฉันเลย
ไอ้เหี้ยวาสนาตัวหมาขี้ร้องเอาออกแก๊งเลยควายเหี้ยมันเฉลี่ย
แก๊งรีไซเคิลนี่ไอ้เหี้ยวาสนาขยะรีไซเคิลอยู่ไหนวะ
วาสนาพวกกูคนละคาเลยนะไอ้สัตว์
เหี้ยห่างห่างห่าง
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่วาสนา
มองมุมสูงไม่เคยเห็นพวกมึงเลยเหี้ยวาสนาไอ้เหี้ย
ไม่มันเปลี่ยนคนบ่อยเกินอ่ะเปลี่ยนคนแล้วคนแบบกว่าจะมาจะนู่นจะนี่มัน ไม่รู้อ่ะ เฉพาะแค่พิมพ์ในแชทกลุ่มมันยังแบบ ไม่พร้อมกันเลย ไม่รู้ว่าปืนเราเล่นแต่หลังรถพอมันดันมาปุ๊บใช่ป่ะปืนเราก็เล่นยากละ ปืนมันต้องอินฟรี คนดูไม่เห็นหรอกซ้ายขวา ปืนมันเล่นฟรีเลยนะเพราะว่ามันวัดใจไฟกลาง ปืนมันล้มก็จริงอ่ะแต่ไม่มีใครดันไปเอาปืนมันก็เล่นชิวดิ
ไม่เราอ่ะโดนเขาดันจนบ้านพัง
มันดันมาตลอดเลยมึงก็ดูดิมันเล่นมาเลยมัน
มึงช่วยมองเพื่อนด้วยได้ปะไอ้เหี้ยที่ตีอยู่กลางไฟมึงมองเพื่อนรอบๆด้วย
ลงแล้วดันใส่เขา
ไม่มึงเอาดิมึงเอามึงเข้ามาดิมึงเอามาดิ
ดันใส่เขาเลย
มึงชนเลยมึงชนแม่งไปเลย
วันนี้มาแจกไข่วันนี้กูมาแจกไข่วันนี้กูมาแจกไข่
โอ้กูตายอีกแล้วอะไรวะกูตายอ่ะ กูตายกูได้มีชีวิตเดียวไหมเอาเจ้ากูไหมเจ้ากูไหมอ่ะ กูจะมีชีวิตเดียวไหมกูมีชีวิตเดียว
ตัวขาย
ปัญญาอ่อน
กูจะบอกให้นะไอ้เจ้าเนี่ยตัวขี้ข้าเลย
ไอ้เหี้ยนั่นไปก่อนกูอีก ไปก่อนกูอีก
เอาซ้ายหลังเอาไปทิ้งซ้ายหลังเอาไปทิ้ง
ดูมันอีโก้ดูมันอี
โอ้
ไม่ล้มนะ
ไปมีชีวิตเดียวไอ้เหี้ย ต้องมีคนดันมาเอาแล้วได้แล้ว กูมึงกระจุกกันอยู่ตรงนั้นแหละ กระจุกจนแพ้ โหไอ้เหี้ยนี่แม่งมาหนองฟานก่อนกูอีกไอ้สัตว์ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องดูครับแพ้รับไม่ได้ก็ไม่ต้องดูแค่นั้นจบ วันนี้น่าจะเปลี่ยนอยู่ 2-3 สล็อตอะ
ฟังนะกากเกินคำบรรยาย บอกจากใจเลยต่อให้มีคนฉลาดในแก๊งสัก 2-3 คนก็ไม่ไหวหรอกเพราะว่า พวกเด็กเด็กที่โง่เกินไปเอาแต่ด่าในหัวมึงมีแต่คำด่าเหี้ยแต่ไม่มีสมอง
ทำให้กูมีไฟเลยไอ้เหี้ยขอแม่งเล่นอีกไฟหนึ่งดีกว่าไฟสุดท้ายหัวแข็งมึงก็มาแข่งเองดิมึงพูดเหมือนมันเล่นง่ายอ่ะ
จริงๆมึงไม่ต้องเสียเวลาอุ้มมาแล้วก็ได้นะอีกอะเหนื่อยเปล่า
เราไม่เคยดันมาทะลุถึงบ้านเพื่อนเลยผมบอกแล้วมันต่อให้มึงวางแผนมาดีขนาดไหนอะมึงเห็นแผนปะมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะแผนมันอะมันก็เล่นปกติอะ
นี่แหละพี่ผมเนี่ยแหละต่อเรื่อยๆนะผมต่อคนเดียว
เห็นปะต่อศพต่อคนเดียวอะไอ้เหี้ยแบบมันเล่นง่ายอะไอ้เหี้ยแบบทุกอย่างอะมันเซตมามันไม่ต้องเซตเหี้ยอะไรเยอะเลยเว้ยเฮ้ยมึงพอก่อนตอนนี้มึงมาก่อนมึงมาก่อนมึงดูอ่ะมึงดูมาเล่นเนี่ย
ดันใส่ดันใส่ต้องดันใส่
ดันใส่เลยให้ปืนเราเล่นง่าย
ได้เนี่ย
มึงเอาเพื่อนก่อนนะเว้ยมึงเอาเพื่อนก่อนนะเห็นปะมึงไปกระจุกกันอ่ะ
ดึงมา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 เพื่อนตายสองดึงมาดึงมาดึงมาชุบเลยดึงมาชุบเลยอย่าถึงบ้านอย่าถึงบ้านดึงมาชุบเลยสบอกขวามาสบอกขวามาดิขวาโล่ง
เพียวชาปล่อยเพียวชา
เห็นปะมันด่าด้วยได้ศพ
ไปรถทำไมเอามาขวาดิขวาโล่ง
ทำควยอะไร
เพื่อนนี้เอาจุ๊บหน่อยเอาจุ๊บหน่อยเอาจุ๊บหน่อย
เพื่อนไหนเพื่อนไหนเพื่อนไหน
คุยอะไร
ขวา
คุยอะไร
ชาไม่ใช่เหมือนกันดิชาเสี่ยงเสี่ยง
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์
ส่งมาอีก
คุยอะไรสัตว์โง่ไอ้เหี้ยโอ้ไว้ได้ตัวเสียตัวเอากูดิเอาดิเอาศพกูดิเอาศพกูดิ
ควยอะไรกากฮะ
เอาศพกูดิเดี๋ยวเอาไม่เอาศพกูไปเอาศพมันทำไมอ่ะเนี่ยไหลเป็นน้ำไหลเป็นโจ๊ก
เฮ้ยผมน้อยนะ
เอาไม่เอาศพกูอีกเอาศพมันอีกเอามึงเอาไงเอาปล่อยศพกูอีกเอาเล่นต่อพระเจ้าเอาให้สุดเลยเอาทำยังไงมึง
สู้เขาเดี๋ยวก็ชนะแล้ว
แล้วก็ตายเหมือนกัน
ต้องเก่งกว่านี้เว้ยไอ้เหี้ย
สู้เดี๋ยวก็ชนะแล้วฝืนหน่อยฝืนหน่อยเดี๋ยวก็ชนะแล้วฝืนหน่อย
เนี่ยมันดันมาเล่นบ้านเราหมดเลยไอ้ยักษ์ไม่วิ่งหาเพื่อนกูจะวัดต่อ
เพื่อนไม่แล
วัดจนตาย
ไม่อุ้มกันเลยอ่ะโหเอฟดีไม่อุ้มกันเลยอ่ะ
กูบอกแล้วมันไม่อุ้มกันไอ้เหี้ยไม่พอใจก็ไม่ต้องอยู่ดิครับทำไมอ่ะผมต้องมานั่งแคร์คนทั้งโลกไหมล่ะไอ้เหี้ยแม่น่าเบื่อชิบหายเลย